สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนน่าจะต้องกังวล แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขนาดนี้ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อนางอังคณานิลภัยจิตสวและนักสิทธิมนุษยชนออกมาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับการที่กันจอมพลังนำรถแห่เปิดปฏิบัติการเผยแพร่เสียงหลอนในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วพวกเขากังวลว่าการกระทำนี้อาจละเมิดสิทธิมนุษยชนและส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีระดับโลก แต่ที่น่าสนใจคือกันจอมพลังได้ออกมายันว่าเขาหยุดเปิดเสียงผีแล้วและชี้ชอบว่าเขา เลี่ยงความโลกสวยแต่ถ้าประชาชนต้องการก็จะเปิดอีกซึ่งเป็นจุดที่คนเยอะมากพลาดแล้วคุณคิดยังไงควรเปิดเสียงผีหรือไม่ทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ในขณะเดียวกันบรรดานักแสดงที่สนใจประเด็นบ้านเมืองรวมถึงอ่ำ อัมรินทร์นิติพลนักร้องนักแสดงชื่อดังก็ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสังคมออนไลน์อ่ำโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าสิทธิพ่อสิทธิแม่มือเอ็กดิซึ่งโพสต์นี้ได้รับความสนใจอย่างมากและหนึ่งในนั้นคือเจเจตรินที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าพวกแม่งดัดจริตอ่ำก็ตอบกลับด้วยภาพลิงตัดผมหน้าม้าสวมชุดนักเรียนซึ่งเป็นการตอบที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความหมายลึกๆแต่ที่น่าสงสัยคือเจก็ตอบกลับว่าคล้ายๆซึ่งทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนแรงยิ่งขึ้นคุณคิดว่าเจตตรงหอรอ อือไม่ทำไมอ่ำถึงต้องตอบด้วยภาพนี้ ประเด็นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสิทธิมนุษยชนแต่ยังเกี่ยวข้องกับการแสดงออกและความเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะต้องกังวลและนี่คือจุดที่คนเยอะมากพลาดคุณคิดว่าควรมีการแสดงออกอย่างเสรีหรือไม่ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขนาดนี้มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ดูสิ